สวัสดีครับผม My Mate Nate และวันนี้เราจะอยู่ในสระเบบี้คริสตัล 24 ชั่วโมง ถ้าว่าคลิปนี้ถึง 1 ล้านไลค์เราจะทำสระใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ วิธีที่เราจะเอาตัวรอดในสระ24 ชั่วโมงคือต้องมีอย่างน้อย1คนอยู่ในสระตลอดเรามี3คนที่จะเล่นวันนี้มี My Mate Nate มี
โคตรนาย40,000ครับผม
และคนที่3อันนี้ยังไม่กล้าเข้านี่
อุ้ย
ชับบี้
ไม่เคยลงเลยนะครับ
เอ้ยโอเคชับ
ครับ
คุณอยากกระโดดลงหรือทรัมโปลีนลงหรือ
ยังไงโอ๊ย
ไม่แล้วแต่
โอ๊ยโอ๊ย
เฮ้ย
โอ๊ย
ที่สมัครโอ้ย
ลงมาเร็วๆดิ
เอาผมมาอย่างนี้ใช่ไหม เดี๋ยวผมลง
โอ้ย ให้ก่อน
ว้าย เฮ้ยมันจะกระหลินน่ะ รู้จักจะกระหลินนะ
จั๊กกะลืน อาการสยิว อาการรู้สึกเสียวซ่านจนขนลุก
จักรจีแล้วมันลื่นด้วย
ใช่
เอ้ย
ยกขาขึ้นยกขาขึ้น
ยกนี่ เว้ย
เฮ้ยดูเดี๋ยวลอยก่อนลอยก่อนลอยก่อนดู ลอยเลย
ลอยได้ไงวะ
มันลอยเลย เห็นไหม
โคตรเท่
ทำอันนี้ด้วยเขาเรียกอะไรนะ Snow Angel Snow Angel กับ orbeez ทำอันนี้ด้วยเขาเรียกอะไรนะ Snow Angel เอาผมมาอย่างนี้ใช่ไหม
สิ่งหนึ่งที่จะสังเกตเวลาที่เล่นนะส่วนมากถ้าเราลงน้ำดูที่หูนะ เห็นไหม ขึ้นมาเมื่อไรมันจะมีเข้ามาในหูแบบตลอดเลย โอเคตอนนี้3คนครบแล้ว
โอเค
เฮ้ย ก่อนเราเล่นอย่าลืม
โอ้ยอะไรวะเนี่ย เอ้ย
อ้าวแล้วปลาคืน
สิ่งแรกที่เราต้องบอกตั้งแต่เริ่ม 24 ชั่วโมงจริงๆคือตอนนี้ รองเท้า My Mate Nate x KitoLAB รุ่น 3 มาแล้วนะครับแล้วมันซื้อได้จากวันที่ 29 ตุลาถึงวันที่ 11 พฤศจิกายนเท่านั้นถ้าว่าใครอยากจะสั่งซื้อเพื่อฉลอง 11 ล้าน subscribe ไปสั่งซื้อได้รายละเอียดอยู่ใต้คลิปนะเฮ้ยรองเท้าดีขนาดนี้เห็นไหมมันลอยถ้าผมจูบปุ๊บมันจะลอยลอยขึ้นมา
เฮ้ยลอยขึ้นมา
มาแล้ว ผมว่าชาร์ปตัวเบานะ ถ้าฉับซ้ายคุณวิ่งบนน้ำได้
เฮ้ย
เออ
จริงเหรอ
ใช่
บ้าบอ
มือได้เดี๋ยวเรา
เอาทฤษฎีมาจากไหน
ไป
พี่ใส่แล้วนะครับแล้วพี่จะเริ่มลอยเฮ้ยพี่ลอยขึ้นว่ะพี่ลอยขึ้นพี่ลอยขึ้นพี่ลอยแล้วพี่ลอย ลอย นี่เฮ้ยพี่ใส่แล้วพี่กำลังจะลอยเฮ้ยรองเท้ามันเบาจริงเฮ้ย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 ลอยได้ว่ะเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยทำไมก็ไม่ได้เดินบนน้ำอันนี้เรียกว่าอะไรเราโฆษณากืนความจริงไหม
ใช่ใช่
ใช่ใช่
เดินบนน้ำไม่ได้โอเคแล้วก็อย่าลืมไปสั่งซื้อนะมีส้มขาวแดงกับเหลืองนะครับสีสีอย่าลืมไปสั่งนะ โอ้ โอ้แรง หัวเขาขยับ
ไม่คิดจะมาช่วยขึ้นเลยเหรอ
เดี๋ยวผมยอมเป็นอาสาสมัครแต่ผมอยากรู้ว่าลูกวุ้น
วุ้น
มันเจ็บไหม โอ้ เจ็บเอาอีกทีเอาอีกที โอ้ โอ้มันไม่เบา
เราผัดกันพ่วง อ้าวหมกเสียงต้อง
เมื่อกี้มีเสียงแบบ
แตกไหม แตกไหม
โอ้
กูแดงเลย
ไม่เล่นแล้วผมยอมแพ้
โอเคยอมแพ้นายชนะ
หลังแตก
มันมีลูกใหญ่ลูกเล็ก
ลูกใหญ่
เหรอโอเคงั้นเรามาแข่งกันไหมล่ะ
แข่งอะไร
แข่งกันหาลูกนี้ใครหาได้มากสุดชนะต้องวางแค่บนรองเท้าเท่านั้น
เริ่ม
เฮ้ย
พอแข่งแล้วหาไม่เจอว่ะ
เจอแล้ว
เจอแล้ว
เฮ้ย
ทำไมเราแข่งอ้าวคุณไม่เอาใช่ไหม แตกเลย
โอ้ได้อีกแล้ว
ไม่ได้เลยมาแล้วเริ่มมาแล้ว
แผนสำหรับผมคือต้องไปช้าเจอแล้วต้องไปช้าช้า
มันจะอยู่เหนือน้ำ
ผมเจออีกแล้ว
เฮ้ยมันเจอเยอะจังเลยวะ
นี่เจออีกแล้ว
เจออีกแล้ว
อุ้ยออกไกลมีเยอะ มีเยอะเลยวะอย่าคว้างดิพี่ชาร์ป
อันนั้นใกล้หน้า
นี่ครับโอ้ยมันจะตก นี่ได้แล้วครับ
เฮ้ยได้แล้ว
อย่าเพิ่ง
อ้าวล่วงแล้วเสร็จพี่
อย่าเพิ่ง
มันล่วงแล้วเสร็จพี่
พี่ชาร์ปอ่ะกูต้องบังให้ balance
ต้องวาง balance เว้ย
ไม่ได้
เฮ้ยทำไมผมมีน้อยแล้วผมรู้สึกว่าตอนแรกมีมากกว่านี้
ก็นั่นแหละพี่ชาร์ปรออยู่แต่อย่างเงี้ย
ชาร์ปจะมาขโมยของเรา
ใช่พี่ชาร์ปรอขโมยของคนอื่น
ไม่ใช่ขโมย
ชาร์ปขโมยด้านไรเอ้ยโอ้โห
เฮ้ยทำไมพี่ชาร์ปแม่งใส่เยอะจัง
ก็รู้จักวาง balance ไงความเลยโอ้โห
เอ้ยตก
ไปไหน
เฮ้ยของนาย
เฮ้ยจับกู
ของนายเฮ้ยหยิบได้หยิบได้เฮ้ยของนายตกของนายตก
เฮ้ย
สอง
เฮ้ย
หนึ่งเป้งเป้ง
มา
อะไรกี่ลูก
ผมนับก่อนดีกว่า
นายนับ
อันนี้นี่นะ1 15 ลูก
11 ลูกครับผม
ของเนท11นายชนะ เฮ้ยนายจะเลือกว่าเราจะกินข้าวเที่ยงอะไรดี
ผมเห็นไอ้ที่มาเปิดในปั๊มใหม่ไอ้
อะไรอ๋อปั๊มน้ำมัน
ปั๊มน้ำมัน
กินน้ำมัน
ไอ้ซับเวย์ที่พี่เนทชอบกินอ่ะ
เอ้ ย
อยากลองกินดูว่าเป็นยังไง
จริงเหรอ
โอ้โห
ได้
เฮ้ยนี่ไม่ใช่สปอนเซอร์นะแต่ถ้า Subway อยากมาเป็นสปอนเซอร์เป็น่ได้
ใช
โอเคเราก็เล่นไปเรื่อยๆจนถึงเข้ามา
ผมมองว่าเริ่มตรงนี้จับหมุนเวียนรอบหนึ่งใครใช้เวลาน้อยที่สุด
อ่าฮะ
โอ้ยากจริง
โอ้ย
อ๋อ โอเค ถึงแล้ว
1 นาที 10 วิ
โอ้
โอ้
ย
นานอยู่นะ
ย
เริ่ม
โอ้โห
เมืองไทย เมืองไทย
โอ้ แบบนี้กูจะโคตรเหนื่อยนะ
เฮ้ยผมปิด
อย่าเอามืออย่าใช้มือ
ไป เฮ้ยเจอโล่เจอโล่
เหนื่อยไหม
เหนื่อยชิบหายโอ้ยเข้าตา โอ้ยไปยากแท้โอ้ย ทำไมมันเหนื่อยวะโอ้ย เฮ้ยจะถึงแล้วอีกนิดเดียวเฮ้ยไอ้นั่นก็มาจังเลยโอ้ยถึงแล้วโอ้
3 นาที
โอ้โห
ตะคริวเกือบกินนะครับเมื่อกี้โอ้โหมันตึงไปหมดเลยทั้งขาเนี่ยแรงดันลงไปอะ
มันแบบอธิบายยากว่าความรู้สึกเพราะมันไม่มีอะไรเหมือนในโลก
ใช่จริงๆ
เริ่ม
ผมไม่ โอ้มันลื่นมันไปเร็วไม่ได้เพราะว่ามันลื่น
ใช่ไง
เดินเดินไอ้ ครึ่งทางมันเริ่มเหนื่อยขาจริง
อย่าใช้มืออย่าใช้มือ
เฮ้ย ลอยอยู่เหนือพื้นเฮ้ยเหนือน้ำเฮ้ย
เหมือนวิ่งมาแบบ5 โลแล้ว ขามันโคตรเมื่อย โอ้มันเหนื่อยจริง
ใช้เวลาไป1 นาที 3 วินาที
ตบมือให้คนชนะหน่อยมอบรองเท้าให้
โอ้มามองเท้าผู้ชนะครับ
ชนะ
เฮ้ยอาหารเที่ยงมาแล้ว
มาแล้ว
1 2 3เฮ้ยพี่เคยเห็นสระน้ำแบบนี้ไหมพี่อยากลงไหม
ไม่ครับ ไม่อยากครับผมดูรายการพี่บ่อยครับ
อ๋อขอบคุณมากเลยโอเคเรากินข้าว พอเรากินเสร็จแล้วเราก็อิ่มใครที่เดินออกไปเพื่อกินข้าวเที่ยงเราจะปาลูกใส่เลยเฮ้ยไปไหน เอ้าทำไม เฮ้ย เอ็มเบบี้คริสตัลทำมาจากอะไร
พี่ บ้าบอ อเมริกามาครับ อเมริกา
หยุด
orbeez ทำจากอะไรครับทุกคน จากโรงงาน จากโรงงาน
ซ้าย 25 อังเคิลเบเกอร์วันลด 50 ยิงเพื่อหวังผล
เร็วคุณอยู่กับเขาทุกราตรีด้วยไป ถอยก่อน
มันลื่น
ไม่ทราบมีคำถาม เบบี้คริสตัลทำมาจากอะไร
ทำมาจาก เยลลี่
เอ๊ะ
ไปกินเยลลี่ที่ไหน
เยลลี่ตรงไหนเฮ้ย เคยเห็นปลาโลมาไหม
เฮ้ย เราใช้หัวอย่างเดียวใช่ไหม
何お前はもう死んでいる。
นี่อยู่ในสระมือเหี่ยวเลย เหมือนคนแก่เลย
ผมเหี่ยวทั้งหน้าทั้งหลัง
ไม่ใช่เพราะว่าอายุแกเยอะแล้วเหี่ยวหมดแล้วใช่
Yo, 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 yo. Let me talk my shit one time.
ยกไปอีกยกไปอีก ได้
ทำอะไรกันอยู่
อยู่นานมันจะหนาวเราสลับกันเล่นแบบนี้นี่อย่าลืมไปติดตามช่อง Nate and Me เราจะเอากล้อง slow motion มาถ่ายมันน่าจะสวยมาก
ช่วยอะไรเพื่อนบ้างเนี่ย
ยังไปไม่ถึงเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้มันเข้าปาก เนี่ยเราเล่นแบบนี้
อู้หนาว
ผมจะดำน้ำพอผมไปใต้น้ำอีกสองคนต้องเดาว่าผมจะว่ายน้ำไปขวาหรือซ้าย
หันมา
ว่าฝั่งขวาฝั่งนี้ขวาฝั่งนี้นะ โอเคได้ป่ะโอเค โอ้โห
ซ้าย
ง่าย
ได้ดู
ว่ายใต้น้ำโคตรยากนะคะ
โอเค
โอเค
หายใจก่อนหายใจก่อน
ซ้าย ซ้าย
ผมขวา
ซ้าย เอ้ยดูน้ำขยับ
ขวา
ที่เดิมแน่ๆเลย
เอ้า
ที่เก่า
มันไม่ขยับ
เฮ้ยมาแล้วเว้ย ผมทายถูก
ไหนถูก
โอ้โห
อ่ะอันนี้คือครั้งแรกที่ชับว่ายใต้น้ำแบบจริง ๆ จังๆ
ใช่
รู้สึกยังไง
เหมือน aromatherapy อ่ะ
ใช่
นี้เลย
แปลว่า
เหมือนกันนวดแบบ aromatherapy คือบำบัดนวดด้วย
ให้มันสบายอ่ะมันจะสบาย
กิน อะไรมันเออ
therapy มันไม่ได้แปลว่าแบบถ้วยรางวัลอย่างเงี้ยเหรอ
อะไร ให้เรียนไม่เรียน
ถ้วยรางวัลคือ trophy ซ้าย ขวา ซ้าย เออเขาไปขวา โอ้เขาไปนู่น
หัวชนบันได
นี่ บอกเลยนะ ทั้งวันมันมีแต่จับลูกแล้วก็บีบ
บีบเล่น
มันแค่บีบ
จริงเวลาเราบีบอ่ะมันคือการผ่อนคลายแบบ
เออ
เฮ้ยเน็ตเล่นกลเป็นใช่ไหมเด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  เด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  เดเดเด
อะไรทำอะไรครับ
เพิ่งเห็นตอนนี้มันกำลังจะมืด ผมว่าเราเตรียมที่นอนไหม
เออได้
จอน
จอน
บอล
บอลเอาที่นอนเป่าลมให้พี่หน่อย
เออโอ้ยสบายลอยแบบลอยสบายมาก
ตอนแรกกัน
โอเคปัญหาคือว่าเราไม่อยากให้ข้างบนเปียกสัก10 นาที15 นาทีแห้งแล้วค่อยๆขึ้นทีเดียว
นี่แม่นๆเลย
ฟาดผิดจังหวะด้วยนะ
โอ้ยพี่ตาจะปวดแขน
ได้ชาร์ปอยู่นี่เน้นอยู่นี่นายอยู่แทรมโพลีน
อ่ะ ผมนำได้
โอเคได้
นี่ผมขึ้นมาแล้วสักพักนี่ชับเพิ่งแห้งอย่าเพิ่งลงอย่าเพิ่งลง แล้วสวนนาย
คุณไม่น่าเอาลูกเบบี้คริสตัลมาเล่นในเนี้ย
เพราะ
ผมนอนไม่ได้
อะไร
มันเหนียวตัวนอนไม่ได้มันต้องเตะออก
เคลียร์ให้หมด แต่นี่คือจริงจริงจริงแบบไม่เปียกเลยมันมีลูกเบบี้คริสตัลบ้างแบบนี้แต่อยากดีดีดีดูเช้าดูเช้า ไม่เปียก
ไม่เปียกเฮ้ยมันเข้าเฮ้ยมันเข้า
เฮ้ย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 
มันเข้านิดหน่อยมันเข้านิดหน่อย
อย่าขยับเยอะนี่แหละเนี่ย ถ้าคุณขยับเยอะมันก็ขึ้น
มันเข้าโอ้เปียกแล้วนอนเปียกแล้วคืนนี้
นอนเปียกเปียกแค่นิดเดียว อย่าคุณต้องอยู่ตรงกลางผมว่าของเราสองคนได้มั้งแต่ถ้าดิ้นนั่นแหละจบ
ใช่ถ้าดิ้นล่วงน้ำเลยนะ
แต่ว่า ผมว่าเราก็สบายนะ
ได้
แล้วนายจะนอนยังไงแค่นอนถ้างั้นรบกวนนายมาปิดไฟเพราะว่าในกับชาบขยับไม่ได้แล้วโอเคนอนหลับฝันดีนะครับ
ครับแต่รอปิดไฟก่อนตอนนี้ไฟแยงตา
นายนอนหลับฝันดี ใช่
โอ้มืดตึ๊บเลย
โอ้ โอเค เราก็จะนอนแล้วมันก็นอนสบายนะจริงๆมันดีกว่าน้ำเพราะน้ำมันจะดินนิดเดียวน้ำมันขึ้นแต่อันนี้คือพอมันมีเบบี้คริสตัลมันพอได้อยู่พอได้อยู่ โอเคนอนหลับฝันดีครับ
ครับผม
เดี๋ยวนอนหลับนอนหลับฝันดีนาย โอเคเจอกันตอนเช้านะครับ
โอ้ อยากดูพวกพี่เขาเป็นไงบ้าง เฮ้ยเขายังนอนอยู่ พี่เนทพี่จับ
โอ้
ตื่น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 
โอ้มันกี่โมงแล้ว
ตื่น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 เป็นไงบ้าง มันสบายไหม
ผมหลับสบาย ผมหลับค่อนข้างดีนะ แต่มีเบบี้คริสตัลนิดนึง
เอ้ย
ครับ คุณอย่านะผมซื้อผลไม้มาฝากคุณนะ
คุณเอาอะไรโอ้ย
ไม่มีคริสต์มาสขึ้นโอ้ วิธีที่จะตื่นที่ดีที่สุด มันเย็น
นี่ผมไม่ลงนะผมไม่ลงนะผมไม่ลง ผมไม่ลง
ผมจง
ตื่นยังตื่นยัง
ตื่นเลยทีนี้โอ้ย
โอเคถ้าว่าคุณชอบคลิปแบบนี้ แบบนึงลืมเราลืม
รองเท้ารองเท้ารองเท้า
นี่
ขาวด้วยเอ้ยดูโยนมาเต้
เอ้ย
โอเคก่อนเราปิดคลิปนะครับอย่าลืม ไปสั่งซื้อรองเท้า My Mate Nate X KitoLAB รุ่น 3 นะครับ ฉลอง 11 ล้าน subscribe สั่งได้จากวันที่ 29 ตุลาถึง 11 พฤศจิกายนเท่านั้นเลยนะครับ หลังจากวันนั้นไม่มีวันที่จะหาซื้อได้ในตลาดนะครับแบบ
รุ่นนี้ไปเขาเอเวอเรสต์ไหม
อ้าวรุ่นนี้จะไปภูเขาเอเวอเรสต์ด้วยนะครับ
เอ้ยดูพิเศษดูพิเศษ
รอดู โอเคสำหรับ 24 ชั่วโมงใน Baby Crystal เสร็จเรียบร้อยทางว่าอยากจะดูวิธีที่เราเก็บเฮ้ย คุณอยากจะดูวิธีที่เราเก็บสระ Baby Crystal อย่าลืมติดตามช่อง Nate and Me เพราะว่าแล้วเราก็จะเก็บให้หมดเลยนะครับเพราะมีแต่คนถามว่าเก็บยังไงแต่สำหรับวันนี้มีแค่นี้ถ้าว่าคุณชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง My Mate Nate
เอาเลยจัดเลยเว้ย